ซองควงเฮกเซน
โอเคครับวันนี้นะครับเราก็จะมา รีวิวร้านค้ามืดกันนะครับทุกคน กิจกรรมเข้าใหม่นะครับ อันนี้นะครับมันจะอยู่ที่หน้ากิจกรรมนะครับเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับมันจะให้ เราสุ่มราคา ส่วนลดนะครับเมื่อไหร่จะคุณเส้นไฟ มาดูกันนะครับผมว่าน่าจะไม่ถึง50นะครับ เฮ้ย69อ่ะเพื่อน กูได้69วะ เฮ้ยโคตรเวอร์
มันต้องออกเขาใหม่บ่
เฮ้ยมีซองควงน้ำดิ
เห็นเขารีวิวอยู่มื้อเช้าเห็นเขาอันนั่น โอ้ยเงินสุดเอสุดไหม
เออ499อันเนาะ <laughs> โอ้ โอ้อ๋อดราม่าสุดเอสุดนี่โคตรเยอะเลยว่านกูเข้าห้องแข่งกันเนาะห้องแข่ง กันโปรลีก ที่เขารอบคัดเลือกแม่งมันก็ไปดราม่ากันในช่องแชทอีกโอ้ดราม่าโคตรหลายเลย
เออ
เถียงกันเฉยไหม
ยังได้เพราะเขาซื้อมาเป็นหมื่นไหม
ก็เจมก็บอกแล้วเด้ว่า ชุดที่แรกก็คือชุดเลื่อนขั้นกับชุดที่มันเอกกับกิจกรรมต่างๆ อันนี้มันนั่นเอากลับมาขายได้เนาะมันก็บ่ผิดของเขาดอกว่า มันก็มีกระแสเนาะเขาก็เลยต้องเอากลับมาขายแล้วธรรมดา
ยึดตูดซุ่มสี่หลายๆบ่
เนาะ อันนี้นะครับเราก็จะมาซื้อซองควงเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวลืมเบิ่งรายละเอียดกิจกรรมปัญหา อ๋อ มันต้องใส่เพชรให้ถึง600เพชร เราค่อยซื้อได้ ประมาณนั้นบ่ อ๋อต้องใส่เพชรให้มันถึง600เพชร เออ ซื้อซองควงไปเลย20กล่อง มา ซื้อได้อีกบ่ โอ้ซื้อบ่ได้อีกวะ
ได้69คือกัน
ตอนนี้เราก็ใช้เพชรไปประมาณ360เพชรแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมลืมรับเพชรนะตรงนี้นะเดี๋ยวรับเพชรกันนะครับ โอเค แบบเดียววะ
กิจกรรม Airpay คือบ่เข้าวะ บ่มีเลยแหม
มัน บ่น่าเข้าดอกเพื่อนว่า สลับแบบเดียววะ เอ้า แบบใดนี่
ยังสู้ตาคือ
คือหยังวะ อ๋อ ถ้าสลับของรางวัลก็สลับนำ อือฮึ เฮ้ย สกินปืนรูดวะอยากได้ซองเด็ดอาย วะ สลับลองสลับหาซองเด็ดอาย
นี่แหละได้มือไปสู้
มันเสียเพชรบ่วะนี่สลับไหม บ่เสียแม่นบ่
นี่ดิสิเจ็ด
เฮ้ยแต่กูบ่เสียเพื่อน
กูเสีย ไป
เนี่ย สลับ
สู้มันอิหยังวะปืนอิหยังวะ SVD 40เทีย ออก2เทียเอา SVD 24 ชั่วโมง2เทีย
โอ้
โคตรเขียว
แต่ว่ารหัสไก่กูได้ถาวรว่ะ SVD ในกล่องอันในตู้ปืนบ่
อืม
เออนั่นล่ะ เชี่ย กูต้องเอา กล้องสกินปืนไปก่อน ไปเปิดร่วมกันนะ อันนี้ก็ได้20กล่องว่ะ จัด ไปโอเค สวยสวย ซื้อมั่วซื้อไปทั่วเลยอะกูอะ อิหยังวะ อ๋อมันต้องปลดล็อก บ่กูบ่ได้สิมาเอาชุดว่ากูสิเอา กล่องสกินปืนไปเปิดอย่างเดียว ดีแท็กต้องมาแล้วมันถาวรนี่ซ่องควงนี่ <laughs> กูว่าหยังวะ
บ่ได้สิพากวะ
<laughs> กูกำลังเพ้อฝันอยู่เพื่อนใจเย็น
บักมอดดวงดีโพด
ต้องดีเกินดิ
สกินบักมอดเออนั่นล่ะครับบักมอดสกินปืนบักหลายเดะ
มันขายปะ
อืม อันนี้ของมันมื้อนั้น นี่แต่สกินดีๆนะ
กูเสียดายรหัสเก่ากูอยู่สกินปืนก็หลายกัน แต่กูให้น้องกูแล้วบ่หยังกูปั้นรหัสนี้ใหม่ก็ได้ ดีอยู่ได้69%วะกูต้องเอาชุดใหม่บ่วะชุดใหม่นี่700เพชรเด้เนาะ แพงเด้อ แม่นอยู่บ่วะ โอเคครับ ก็คลิปนี้นะครับ เราก็มาเอาแค่กล่องสกินปืนนะครับ ที่เราซื้อมามันก็จะส่งมาที่ห้องแต่งตัวเลยนะครับทุกคน นี่นะ นี่นะครับ อยากให้เปิดเหรอครับอ๋อไม่เปิดครับ ดองครับ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมจะซื้อ มาดองไว้หลายๆกล่องนะครับ แล้วก็รอเปิดครั้งเดียวนะครับ ก็ทุกคนไม่ต้องลุ้นหรอกครับ ก็ถาวรอยู่แล้วครับ นั่นแหละครับ ประมาณนั้นครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามไว้นะครับคลิปหน้าผมอาจจะมาสุ่มให้ดูก็ได้นะครับกล่องสกินปืนที่ดองไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ